Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 CARCENTER นะคะ สาขากาญจนาภิเษกหรือสวนลมรถเดอะเบนซ์ให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจคนที่กำลังตามหารถกระบะ 4 ประตูนะคะ คุณลูกค้าที่เหมาะมากไว้ใช้งาน หรือว่าจะเป็นรถครอบครัว หรือว่าไว้ประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุ้มค่าแต่การลงทุนมากเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะแท้แดนเป็น TOYOTA REVO Rocco นะคะ 2.4G นะคะ รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี 2021 นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในสีตัวเรือนของเขากันก่อนนะคะ สีตัวเรือนคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวสวยๆ แล้วก็ขายดีแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าสีขาวก็คือ แบบว่าคนตามหาก็คือเยอะอยู่พอสมควรเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวเจาะจงทาง ด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค มาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปทรงโฉบเฉี่ยวแบบนี้ เป็น LED projector อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ระบบไฟยังติดอยู่แน่นอน แล้วก็สว่างไสวอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานเลยลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ มาแบบว่าด้วยรูปทรงเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าสมบกสมบันมากเลยนะคะ แล้วก็ตำหนินะคะ บอกเลยว่ามีแค่รอยขนแมวเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะคะ รอยขีดข่วนใหญ่ ๆ ก็คือไม่มีเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็คือย้ำกันอีกทีเลยนะคะ ว่าเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ นี่มาถึงตรงซุ้มล้อแล้วนะคะ ซุ้มล้อของเขาก็จะยกสูงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยแบบนี้ด้วยลูกค้าบอกเลยว่าตำหนิเนี่ยไม่มีเลยนะคะคันนี้เป็นคือแบบใหม่มากสภาพนางฟ้ามากเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของล้อของเขานะคะล้อคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ คุณลูกค้าสภาพแม็กนะคะ บอกเลยว่าไม่มีตำหนิเลยนะคะ สวยงามมากไม่มีรอยขูดใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของปียางนะคะ ปียางก็จะอยู่ที่ปี 2020 นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ ขอบของยางนะคะคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ 18 เลยลูกค้า ปียางก็คือยังไม่เก่าเลยนะคะ ใช้ได้อีก 2-3 ปีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษีคันนี้นะคะ จะหมดวันที่ 12 เมษายนปี 66 เลยนะคะคุณลูกค้าภาษีไม่ขาดแล้วก็ยังใช้ได้อีกยาวไกลเลยนะคะ แล้วก็ในกระจกข้างนะคะ กระจกข้างก็จะเป็นสีดำเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือระบบไฟเลี้ยวก็ยังติดอีกด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็สภาพนะคะของกระจกมองข้างก็คือแทบไม่มีตำหนิเลยลูกค้าอาจจะมีรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะโอเคมาดูในส่วนของด้านข้างกันดีกว่านะคะ เริ่มจากนี่มีกันสาดแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้ากันสาดก็คือแบบว่าไม่มีตำหนิอีกเช่นเดียวกันลูกค้ารอยแตกรอยหักนี่ก็คือไม่มีเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมกับมีสัญญาณกันขโมยตรงนี้แล้วด้วยนะคะ นี่แล้วก็ตรงมือจับของเขาอะไรทุกอย่างเป็นสีรมดำนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มาพร้อมขั้นบันไดแบบนี้เลย บอกเลยว่ารถคันนี้หาตำหนิน้อยมากนะคะคุณลูกค้าโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูเม็ดอาร์คกันดีกว่านะคะ นี่เปิดเม็ดอาร์คมาแล้วนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าเรียงตัวกันสวยงามมาก บอกเลยคันนี้ใครได้ไปถือว่าแบบคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะ บอกเลยว่าแทบไม่มีรอยขยับเลยนะคะคุณลูกค้าก็คือสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตฝั่งนี้นะคะ คุณลูกค้านี่ไม่มีเลย บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ แล้วก็มีตรงนี้แบบว่าคล้ายๆ แบบว่าสีออกรมดำเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้าซึ่งสภาพเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีที่ติเลยลูกค้าไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างของเขานะคะนี่ คุณลูกค้าดูได้เลย ระบบทุกอย่างไม่มีผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลยนะคะ โอเค เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ประตูหลังนะคะนี่ double cab ก็คือมี 4 ประตูแบบนี้เลยลูกค้าสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คด้านหลังก็เรียงตัวกันสวยเช่นเดียวกันและยางอันนี้ก็คือยังแน่น ๆ เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านหลังนะคะ ก็คือแทบไม่มีรอยขันเลยลูกค้า แต่ทางเราก็มีรับประกันแน่นอนนะคะ ว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ไม่ได้โดนย้อมแมวมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ สีก็จะเป็นเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า แล้วก็สภาพก็คือไม่ต่างกันเลยนะคะ สวยงามมากแล้วก็ระบบนะคะนี่ คุณลูกค้าไม่มีผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลยนะคะ ก็คือระบบแบบว่ายังใช้งานได้เป็นปกติทุกที่เลยนะคะ โอเค มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังคันนี้ก็คือดูจากภายนอกแล้วลูกค้าดูเลยว่าเท่แบบนี้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแนวตั้งแบบนี้นะคะ ระบบไฟยังติดอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็คันนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้ให้แล้วนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มีมาพร้อมด้วยกล้องหลังเลยนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานไม่ต้องไปซื้อออปชั่นเพิ่มเติมแล้วนะคะคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้วยกันถึง 4 จุดเลยนะคะ มาพร้อมขั้นบันไดแบบนี้เลยเท่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่านะคะ ว่าด้านหลังเขาจะกว้างขวางไหมนะคะ ฝานี้ก็คือเบามากอะลูกค้าเบากว่าแบบว่าคันอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังดูเลยลูกค้าก็คือเหมาะมากไว้ขนของประกอบอาชีพอะไรต่างๆคันนี้ก็คือเอาอยู่เลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆ รอยขันก็คือน้อยมากลูกค้า บอกเลยว่ารถบ้านมือเดียวคันนี้นะคะคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมแน่นอนซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเคขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้ก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะคุณลูกค้าสะดวกสบายแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีตัวเรือนสีภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะคุณลูกค้าแทบทั้งคันเลยนะ ออกจะมีแบบว่าสีออกเทาๆรมดำแบบนี้ตกแต่งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็สภาพบอกเลยว่า บนเพดานเนี่ยอาจจะมีตำหนิมาบ้างนะคะ เป็นรอยเปื้อนรอยอะไรนะคะ แต่ไม่มีรอยขาดแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ คุณลูกค้า ฝั่งซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้โทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะคะ แล้วก็สภาพพวงมาลัยนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากลูกค้าไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นี่แถมทองแบบว่าทองคำเปลวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็การบังคับพวงมาลัยของเขานะคะ ก็คือนี่เป็นปกติทุกอย่างเลยลูกค้าไม่มีผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมา test ระบบของพวงมาลัยด้วยการเพิ่มเสียงกันดีกว่านะคะ ว่าระบบของเขายังจะเป็นปกติอยู่ไหมนะคะ
ฟื้นบำรุงร่างกายด้วยไวตาเนเจอร์พลัส
นี่คุณลูกค้าดูเลยเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรได้เป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแบบเท่ๆแบบนี้แล้วนะคะคุณลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ ไม่มีไฟขึ้นโชว์แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะ ปุ่มที่มันเป็นออโต้นี่ลูกค้าดูเลย ทุกปุ่มยังกดติดเลยนะคะ ไม่มีปุ่มไหนที่กดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ คอนโซลนะคะก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ลูกค้าไม่มีตำหนิอีกเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้หาตำหนิได้น้อยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ นี่ก็จะมาพร้อมเป็น 2 ช่องแบบนี้เลยพร้อมกับตรงนี้คือบอกเวลาด้วยนะคะ ก็สามารถปรับอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์คันนี้ยังเย็นฉ่ำๆไม่ต้องไปเพิ่มน้ำยาแอร์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ media นะคะคุณลูกค้าก็มาจอแบบเบลเลอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นจอระบบ touch screen แบบนี้ด้วย นี่กดได้เลยนะคะ ไม่มีแบบว่าช้าแน่นอนลูกค้า นี่กดเมนูกดอะไรตรงนี้ก็คือเป็นปุ่มอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test เสียงกันดีกว่า ฟังครู
เนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง
นี่
เดี๋ยวเราไปลองฟังกันค่ะ
ดู คุณลูกค้าดูเลยแล้วก็คือเสียงเลิศมากนะคะคันนี้แล้วก็สามารถยังฟัง MP3 ได้วิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะคันนี้ก็คือครบจบในที่เดียวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ ก็คือสามารถปรับตรงนี้ได้เลยลูกค้าปุ่มทุกปุ่มยังมีนะคะไม่มีปุ่มไหนหายไป แล้วก็ระบบยังไม่รวนด้วยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ มีที่จุดบุหรี่ให้ถึง 2 อันเลยลูกค้า แล้วก็ตรงนี้ด้านล่างก็สามารถวางพระวางเศษตังอะไรได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ระบบออโต้แล้วลูกค้าขับง่ายสะดวกสบายนะคะ ผู้สูงอายุอะไรคนแบบมีอายุหน่อยก็สามารถขับได้ง่ายง่ายๆนะคะ โอเค แล้วก็คันนี้นะคะ เบรกมือก็ยังสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ก็ยังสามารถใส่เศษตังใส่อะไรได้อีกนะคะ แล้วก็ซึ่งสภาพเนี่ยโดยรวมตรงนี้บอกเลยลูกค้าใหม่มากเหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยคันนี้แล้วบอกเลยว่าคันนี้ก็คือไม่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ ที่พักแขนนะคะ ก็ยังเปิดออกมาได้นะคะ นี่ตรงนี้ก็สามารถเสียบปลั๊กด้วยเป็นปลั๊กไฟเลยนะคะคุณลูกค้าปลั๊กไฟแบบปลั๊กไฟบ้านเลย นี่คันนี้ก็คือสามารถเสียบได้เลยนะคะ คือคันนี้ก็เหมาะไปกับไปแบบตั้งแคมป์อะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของ เบาะนะคะ เบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าหนังสีดำทั้งอันเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าสภาพแต่ละอันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือว่าด้านหน้าก็คือไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ออปชันนะคะ ของเบาะก็คือมีการปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ คุณลูกค้าแต่เฉพาะแค่คนขับเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ระบบดูเลยนะคะ นี่เห็นไหมลูกค้าบอกแล้วเมื่อกี้แค่กดปุ๊บก็คือเลื่อนปั๊บเลยนะคะ นี่ ดูเลยลูกค้า นี่เห็นไหมกดได้ทุกปุ่มกดปุ๊บเด้งปั๊บเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่มันดังเพราะว่าหยกเสียบไอ้นี่ไว้นะ belt คาด belt ไว้นะคะ มันก็เลยแบบว่าเสียงดังนิดนึงนะคะ นี่แต่ก็คือระบบทุกอย่างยังเป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ ที่บังแดดนะคะ ก็คือไม่มีกระจกให้นะคะ คุณลูกค้าแต่สภาพสวยงามมากนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ระบบไฟนะคะ คุณลูกค้าดียังติดทุกดวงเลยนะคะ แล้วก็ยังมีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยอีก1อันนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของด้านหลังตรงนี้เลยละกันนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าด้านนอกฝนตกนะคะ ก็คือเปิดประตูไปรีวิวให้ไม่ได้นะคะ แต่จะนั่งรีวิวตรงนี้ด้วยตาเปล่าแล้วกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็คือกว้างขวางแน่นอนลูกค้า เพราะว่ามันเป็น double cab นะคะ 4 ประตูนะคะ สะดวกสบายเข้าออกอะไรอย่างนี้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะเช่นเดียวกับด้านหน้าเลย แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยมันสามารถดึงไอ้ตรงกลางออกมาเป็นที่พักแขนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเขา insert เอาเนาะแล้วก็สภาพบอกเลยลูกค้าเบาะก็คือสวยงามไม่มีรอยขาดเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเพดานนะคะ บอกเลยว่าอาจจะมีรอยเปื้อนแค่จุด 2 จุดเท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็คือสภาพนางฟ้าเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไป test คันนี้กันดูเล่นๆดีกว่านะคะคุณลูกค้าเพราะว่าฝนตกเราแบบว่าปิดจบ ข้างนอกไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มไปเลยนะคะลูกค้าก่อนอื่นขอ test ระบบที่ปัดน้ำฝนโชว์ก่อนนะคะ นี่ว่าระบบเขายังติดอยู่นะคะ แล้วก็ข้างนอกก็คือฝนตกจริงๆนะคะ ไปกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะขับ test ลองแค่ในตลาดก่อนแล้วกันนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าหยกก็คือไม่มั่นใจกับการขับรถใหญ่นะคะ แต่บอกเลยว่าช่วงล่างคันนี้ก็คือดีมากนะคะ คุณลูกค้า โอเค เมื่อกี้ที่ไม่รู้ว่ามีเสียงดังเข้าไปในกล้องหรือเปล่านะคะ คุณลูกค้าที่เสียงดังตะกี้เพราะว่าปิดประตูไม่แน่นนะคะ โอเค ก็คือช่วงล่างคันนี้เขาก็บอกว่า ดีนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เครื่องก็คือแบบว่าโอเคเลย เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่กำลังประกอบอาชีพแบบขนของเยอะๆนะคะ หรือว่ามีครอบครัวนะคะ แบบว่าพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้คันนี้ก็โอเคเลยนะคะ ก็คือสวยงามช่วงล่างดีออปชั่นจัดหนักจัดเต็มอีกด้วยซ้ำนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปก็ถือว่าครบเลยนะคะ ครบจบในที่เดียวจริงๆนะคะ นี่ขับก็คือขับง่ายๆนะคะ คุณลูกค้าสะดวกสบายแบบว่าคุณผู้หญิงก็สามารถขับได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเกียร์แบบว่าเกียร์ออโต้นะคุณลูกค้าก็คือ ขับง่ายสะดวกสบายเลย โอเค เดี๋ยวเราวนไปจอดที่เดิมแล้วก็ปิดจบคลิปกันดีกว่านะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถ TOYOTA REVO Rocco นะคะ 2.4G นะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ปี 2021 นะคะ คุณลูกค้ารถปีไม่เก่านะคะ แล้วก็สภาพบอกเลยว่าใครได้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคามาก เพราะว่าเขาเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็สภาพก็คืออย่างที่เห็นเลยลูกค้าเหมือนป้ายแดงไม่มีผิดเลยนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างอะไรของเขานะคะ ไม่มีรวนแน่นอนนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะคะ คันนี้ก็จะอยู่ที่ 29,000 กว่าโลนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ราคานะคะก็จะอยู่ที่ 958,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ ก็อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ เพราะว่ารถตำหนิคันนี้น้อยมากจริงๆลูกค้าเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างอะไรของเขาก็คือดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็เครื่องของเขาก็คือเงียบมากคันนี้ แล้วก็เติมน้ำมันดีเซลด้วยนะคะ โอเค แล้วก็สำหรับการรับประกันนะคะ ทางเราก็มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยนะคะคุณลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าทาง 84 คาของเรานะคะ ยังรับประกันการันตีไม่พอนะคะ ก็ยังจะมีพี่กุย Special นะคะ มารับประกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาการันตีให้อีกแรงนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยจะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะสอบถามการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0848488844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขออภัยนะคะที่ ต้องแบบว่ารีวิวได้เท่านี้นะคะ เพราะว่าข้างนอกฝนตกแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ 84 Car Center นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.